จุดเช็คอินใหม่หมอแว่นตาตลาดกินเลน เป็นร้านแว่นตาที่ใหญ่ที่สุด ตรวจวัดด้วยเครื่องเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และให้ความละเอียดแม่นยำที่สุดในย่านนี้ สวัสดีค่ะ ฟาง เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านการวัดสายตามากกว่า ยี่สิบ ปี
สวัสดีค่ะ มดนะคะ มดเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ที่หมอแว่นตาตลาดกินเลน เรามีกรอบแว่นให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน อัน แล้วพบกันกับหมอแว่นตาตลาดกินเลน
เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งค่ะ